หน้าดีมแบบจะหลับ ใช่พี่บีแล้วตลกมากเมื่อกี้นาเข้าไปดูน้องใช่ปะ แล้วก็เลยแบบ เอ้ย เรามีคนสอนแล้ว เห็นน้องเล่นกีตาร์ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ นักเรียนทุกคนคือหลับไปแล้ว แล้วบอกทุกคนว่าแบบจะไม่มา งมกีตาร์ เอ้ยไม่ใช่ งมเครื่องปริ้นอะไร เด็กหญิงพี่แก้วไปแล้วเหรอคะ อ๋อ เลื่อนมาเจอใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะแอนนา Live นาน Live บ่อยมากเหมือนกันค่ะ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่เทียน เมื่อกี้เหมือนพี่บีบอกว่าพี่เทียนร้องเพลงเพราะเหรอคะ พี่พี่เทียนต้องร้องเพลงให้ฟังแล้วล่ะค่ะ <laughs> อุ้ย แอนนาไม่ค่อยได้ พี เค เลยค่ะ ถ้าถ้าไปทัวร์แอนนามีแต่เงียบอย่างเดียวเลยนะคะ แอนนาพูดไม่เก่งเลยค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูพูดพี่จัดการให้ งั้นหนูหนูจะไม่พูดอะไรเลยนะ หนูจะยังนั่งแบบนั่งยิ้มอย่างเดียวแล้วก็บอกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างนี้นะคะ <laughs> อ๋อ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอ๊ะเพลงขึ้นว่าอะไรอ่ะ เด็กหญิงพี่แก้วไปนอนแล้วเหรอคะ อ๋อ ได้เลยค่ะ น่าติดตามกลับแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ เนี่ยน่าว่าจะไปแบบ คือตอนแรกอะว่าจะ ว่าจะไปแล้ว เดี๋ยวพาไปเจอนักร้องเยอะๆโอ้ ได้เลยค่ะ แอนนาก็จะไปแนะนำตัวว่าแอนนาเป็นนักร้องหลบลิขสิทธิ์ ร้องเพลงคีย์กระจาย นักร้อง อะไรนะ นักร้องไม่ท้อ คนฟังไม่ทิ้ง อ่า วิแต่ว่าน่าเป็นคนพูดไม่เก่งจริงๆนะคะ จริงๆเลยค่ะ พูดไม่เก่งจริงๆค่ะ อ่าครูสอนดึกจัง ใช่ <laughs> พี่ก็เป็นนักร้องข้ามประตูโบสถ์ นักร้องข้าม ข้ามประตูโบสถ์ เอ่อ อ๋อ ขอโทษค่ะ เออบางทีนะอาจจะไม่ทันมุกนะคะ อันน่าอาจจะแบบไม่ทันเลยค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยทันมุกค่ะ <laughs> ไม่ทันอะไรเลยจริงๆนะคะ หนูก็ว่าข้ามประตูโบสถ์คืออะไรไปร้องเพลงในโบสถ์เหรอ หนูก็คิดไปซะลึกเลย ขอโทษค่ะ ถ้าเล่นมุกต้องอธิบายด้วยนะคะ คือไม่เข้าใจจริงๆค่ะ แบบเป็นคนที่เข้าใจอะไรยากมากค่ะ <laughs> งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวฝากมุก เราเรานักเรียนดูนะ ครูจะโชว์มุก <laughs> ต้องมีคนคอยแปลค่ะ แปลจากไทยเป็นไทย แอนนามีมุกมาฝากค่ะ ทุกคนดูไว้นะ ทุกคนเรียนรู้ไว้นะ เรียนรู้ไว้นะคะ <laughs> เอาขอหน่อย นิดเดียวนิดเดียวนะคะ ทุกคนดูไว้นะคะ หลายๆคน เดี๋ยว อะไรนะ ลืม <laughs> กลางคืนน่ะ มันทำให้คนเหงา แต่สำหรับเราอ่ะ กลางคืนมันมืดค่ะ <laughs> หมดแล้วมุก อ๋อ นักเรียนดูเขิน นักเรียน support ครูด้วย นักเรียนช่วย support ครูด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่วิ่งไปเปิดไฟแป๊บ <laughs> เห็นไหมคะ ห้องหนูไม่มีอะไรหรอกค่ะ มีแค่มุก มุกที่ฮาขำแบบนักเรียนขำกันหนักมากค่ะ ไม่เชื่อถามนักเรียนในห้องหนูได้เลยนะคะ น้องยังไม่ยอมโตค่ะ ใช่ค่ะ ไม่อยากโต สู้ครับครู <laughs> เราต้องมีความพยายามค่ะ ครูขำนำนักเรียนตรงไหนคะ เออ จริงๆนะ Live ไม่เป็นเวลาเลยค่ะ ส่วนมากก็จะมาแบบดึกๆ ประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มค่ะ แล้วแต่วันเลยว่าแบบ ว่าจะมากี่โมง ส่วนมากพี่พี่เทียน Live ตอนกี่โมงเหรอคะ อ๋อ เวลาพอๆกัน ได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ หนูพูดไม่เก่งนะคะ พูดไม่เก่ง ร้องเพลงไม่ได้ เล่นมุกไม่ เล่นมุกก็ฝืด <laughs> อ๋อ เพิ่งลงเมื่อกี้เหรอคะ ครูไม่หลับไม่นอนนักเรียนตาเป็นแพนด้าแล้ว <laughs> งั้นฝากบอกพี่ช่วยหยุดพูดด้วยนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยบอก <laughs> เดี๋ยวซ้อมไว้ก่อนนะคะ พี่เทียนคะ หยุดพูดก่อนค่ะ อย่างนี้เหรอคะ <laughs> ใช่ค่ะ พุธพฤหัสละครก็จบแล้ว นักเรียนไปหลับกันหมดแล้ว อ้าว เอาน้องดีมอะเมื่อกี้น้องขอมาหรือว่า น้องมือลั่นอะไม่ใช่ ได้ได้ได้ แน่ใจนะคะ D A อืมอืม จับ A แล้วมันเพี้ยนเพียนไงไม่รู้อะค่ะ ขอสติกเกอร์แพนด้าด้วยนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้มีใครแคปตอนที่ครูทำหน้าโมไหมคะ หน้าโมต้องทำยังไงอะอยากได้มากเลยค่ะ เยอะแยะเหรอคะ อืม ตรวจงานได้เลย ได้เลยค่ะ เดี๋ยวลง Live แล้วไปตรวจงานนะคะนักเรียน แล้วเราเอามาลงได้เหรอคะ ในน้องสอนอะไรโชว์หน่อย โหพี่บี ระดับหนูและ <laughs> ระดับหนูและเล่นเพี้ยนไปตั้งแต่สายแรกอะร้องเลยแล้วกัน นานกว่าจะทำดีไม่โดน นานกว่าจะทำใจอ้าไม่ได้อะรู้ว่ามันเป็น เอาเพลงที่น่าเล่นได้ดีกว่า สูงอีกนิดเหรอคะ ให้หนูสูงอีกนิดเหรอคะ หนูเตี้ยไปเหรอคะ <laughs> หนูต้องต่อเก้าอี้ไหมคะ เราเล่นนะคะ <laughs> เราเล่นนะคะ <laughs> ฮึมไม่ค่อยได้ฟังเพลงนี้เท่าไหร่ เราเป็นคนจดจ่อนะคะ นี่จากงมดนเอ้ยจากงมงมเครื่องปริ้นมางมดนตรี แมนเงาได้นี่ แมน นานกว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่าย เมื่อวันเวลา ที่คอยสั่งสอนให้เรา มา สิ้น ต้องดูเนื้อดีกว่าค่ะ ให้ต้องลา ฉันคงไม่โทษ เธอไป เพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้ว เธอคง ต้องไป อะไรนะคะ ลูกทุ่งเหรอ ขอลูกทุ่งหน่อยค่ะ เอาเพลงหยังคะ อันเล่นมั่วๆดิ วิรอบดึกนักเรียนนอนกันเร็วมากเลยวันเนี้ย อ๋อ ทุกคนไปทำงานใช่ไหมคะ ใครจะท้อก่อนกัน คนร้องไม่ท้อ คนฟังไม่ทิ้ง คีย์กระจายอยู่ที่นี่ที่เดียว ทำไมเพลงนี้นานจัง เอาเพลงอย่างฮึ <laughs> ห้องนี้มุกเยอะนะคะพี่เทียน มุกเยอะมากค่ะ หมอลำเลยบ่ ป๊าดคือหมอลำเลยนี่ กุหลาบ ป๊าดนักเรียนครูทันได้ฝึกได้ซ้อมอะไรเลย เอาเพลงยังไง คิดว่าลง Live ไปลงไปแล้วมาอีกค่ะ คำแพงบ่คำแพง อันง่ายดี จื่อบ่บ่ เขามีความหมายกับเจ้า เราไม่อินทง intro ใดๆทั้งสิ้น จังหวะจะขึ้นต้องมีดนตรีขึ้นมา แทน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  <laughs> เพลงใดก็ได้แล้วแต่ครูค่ะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก ไป เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่อ เจ้าให้ เจ้าให้เขาหมด อู้ยบ่ได้ อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน ครองฮักสองคนโลดตอนนี้ โชคดีให้เป็นของเจ้า อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า บ่แม่นหมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง หว่านแหลงดักก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปา ใดเจ้าก็บ่ฮั้วซา นั่งฮ้องนอนไห้ญ้อนสงสารใจเจ้าของ น้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากใกล้ ฮักเจ้าหลาย ฮักเจ้าหลายได้ยินบ่ คีย์กระจายรวมอยู่ที่นี่แหละค่ะ <laughs> กระจายไปไหนไม่รู้ค่ะ อันแอนนาแอนนาเว้าภาษาอีสานเก่งเดะ แต่ว่าเว้าภาษากลางบ่ค่อยเก่งจ้า คนกระจอก ยากไหมอ่ะ คนกระจอก คนกระจอก อุ๊ย ไม่ได้เลยค่ะ ข้ามันลูกทุ่ง เอาเพลงนี้ได้บ่ ฝันดีรอบห้องนะครับ ไว้มาเล่นใหม่ค่ะ ได้เลยค่ะพี่เทียนขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่นจ้ะมันอยากไปจ้ะ ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุงสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอนกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็น ข้ามันลูกทุ่งเอ็งก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา ถ้าเอ็งมองข้าว่าโหข้าลา สมัยสุดที่เอ็งทนได้ ตามใจเอ็งเถิดแก้วตา จะเป็นหรือชายข้าก็ยังเคยมุงแบบของข้า เอ็งอยากจะรักข้าก็ไม่ว่า เอ็งจะเกลียดข้าไม่ว่าสักน้อย ไอ้หนุ่มบางไหนมันใส่กางเกงหุ่นสวย ถ้าเอ็งช้างกางเกงขากล้วย คนสวยไม่ต้องมาคอย หากเจ้าบานเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอย อยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหงอย ข้าจะไม่คอยขวางตา <laughs> กระจายไปไกล โหครูยังไม่หลับไม่นอน ครูยังไม่หลับไม่นอน อ่า นักเรียน อุ๊ยนักเรียนมาเพิ่ม นักเรียนตื่นแล้วเหรอคะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมแนะนำนะคะ เมื่อกี้เอ่อชื่อน้องดีมนะคะ เป็นน้องที่อยู่ในสังกัดเดียวกันค่ะ อยู่ช่องเจ็ด อยู่ช่องเจ็ด ลืมแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้คันตาค่ะฮะขยี้ตาอีกแล้ว วิกกี้เปิด Live ครูเลยสะดุ้งมาดู อ๋อเหรอคะ อุ๊ยน่ารักนะคะเนี่ย เอาไปเลยค่ะสองร้อยคะแนน ใช่ขยี้ตาเพลิน หัวหน้าห้องเขาไม่มาหรอกค่ะ เขาอืมให้ใครคะ คนเปิดดูหรือคนสะดึ้งสะดึ้ง <laughs> คนสะดึ้งตื่นนะ คนสะดึ้งตื่น ครูพานอนดึกบ่ครูนอนบ่หลับ เดี๋ยวครูขอเซ็นเอกสารแป๊บเดียวเด้อ นักเรียนจักนอนพร้อมครูเนาะพร้อมครูเนาะ <laughs> บอกบอกว่าสัตว์พร้อมครูเนาะ เดี๋ยวครูเซ็นเอกสารแป๊บเดียวนะคะ ไม่ได้รอค่ะ ไม่ได้รอหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องเขาจะมาตี <laughs> นักเรียนสะดึ้งตื่นนะ <laughs> อย่าสะดึ้งตื่น ขอไปเอาปากกาก่อน ค่ามันลูกทุ่งค่านอนมุ้งสีสาย เดี๋ยวนะคะนักเรียนแป๊บบึดเดียวเด้อ บ่ต้องยิ้มเลย เอ้า ยิ้มยัง โดเรมีโดเรมีซอลลา หนูขอเวลาสักสามนาที ร้องเพลงกล่อมตัวเองค่ะ ทุกคนพิมพ์คุยกันได้เด้อ อยู่เป็นเพื่อนครูแหน่ ครูบ่อยากอยู่ผู้เดียว <laughs> บึดเดียวเด้อ บึดเดียวเด้อจ้า ครูเหงา เขาว่าฝนมันทำให้คนเหงา หรือเพราะฟ้าที่มองช่างว่างเปล่า นักเรียนจะหลับหมดแล้ว โอเคค่ะ นักเรียนหลับก่อนก็ได้ เดี๋ยวครูเสร็จเซ็นเอกสารทุกอย่างเสร็จแล้ว จะเซ็นเอกสารทุกอย่างเสร็จแล้ว อยากนอนก็อยากนอนแต่ห่วงครูเอาปะนอนมานี่ ยังเหลืออีกหลายอย่างเลย ที่ครูจะต้องเฮ็ดให้มันแล้ว แล้วมื้ออื่นตื่นแต่เช้าพร้อม อ้าวอ้าวเป็นเพื่อนครูก่อนเหรอ <laughs> ทำไมน่ารักจัง เดี๋ยวให้ทุกคนไปนอนก่อนละกันค่ะ เดี๋ยว จะมาอีกไหมคะ อาจจะมาอีกก็ได้นะคะ ถ้านอนไม่หลับ <laughs> หลอกนักเรียนให้ไม่ให้นอน ถ้านอนไม่หลับก็อาจจะมาอีกนะคะ ให้ทุกคนไปงีบก่อนสักสิบยี่สิบนาทีนะคะ คิดตัวบ่น่าจะมาละจ้ะ เดี๋ยวเฮ็ดเอกสารก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย ได้นอนหรือยัง ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงไปลองปริ้นจากเครื่องนี้ เมื่อกี้เครื่องนี้ก็ทำไม่ได้อีกแล้ว สรุปแก้ปัญหาด้วยการซื้อเครื่องปริ้นใหม่ แก้ปัญหาด้วยการซื้อเครื่องปริ้นใหม่ ดีที่สุด แก้ปัญหาถูกทางไหมคะ <laughs> บออืม เดี๋ยวต้องไปร้านแล้วล่ะค่ะ ไม่ได้จริงๆอ่ะ โอเค ทุกคนไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ ไปพักผ่อนกันก่อนเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่แวะมานะคะ ขอบคุณมากๆ Good night นะคะ Good night ทุกคนนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็น่าจะต้องไปนอนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้แต่เช้าเลย วัยรุ่นใครเขานอนกันครู จริง ใครเขานอนกันคะ See you tomorrow ค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ Good night นะคะ นอนหลับฝันดี ขอให้นอนหลับฝันดี ขอให้นอนหลับฝันดี ขอให้ฝันถึงแอนนา ขอให้ฝันถึงแอนนา บ๊ายบายค่ะ นอนเด้อ อย่าดื้อเด้อ บอกเจ้าของ <laughs> บ๊ายบายค่ะ